ก้น,<ห>นเราแล้วอะไรวะวก็ตกใจนรงมาใกล้<า><า>นี่นี่นหนนในดูลูกนี

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ma Để không bỏ lỡ những

อืมนั่น um. งรอก่อนนั่งรอก่อน เต็มเต็ม<า>มันก็ขึ้นมาจากสะพานแล้วอ่ะอ๋อสะพานเด็กที่เราโน้นใช่ไหมมันนี่วะ